ครับพลอยในถาดเม็ดนี้เป็นพลอยบางกะจะไพลินบางกะจะออกน้ำเงินนะครับพลอยที่มันไม่ได้เผาอมขาวอมน้ำเงินอยู่ในเม็ดนี้ถ้าเอาไปทำ สดๆเลยก็สวยอีกแบบหนึ่งจะมีลายของมันของเขาธรรมชาตินะครับ นี่เราให้ดูเราคลิกให้ดูนะครับจาก แสงที่ทะลุได้นะครับแสงที่ทะลุได้ ก็สีน้ำเงินนะครับที่เห็นอยู่ในนิ้วผมนี่นะครับ เราส่องผ่านไฟนี่ครับ ส่องกล้องผ่านไฟก็จะเห็น เป็นสี ทะลุอย่างนี้นะครับ สีอย่างนี้นะครับ มองออกไป จะเห็นเป็น ผิวสี น้ำเงินนะครับไพลิน ครับ อย่างนี้นะครับ เราพลิกก้อนให้ดู เป็นพลอยที่ ขุด ขึ้นมาได้จากบ่อบางกะจะ จันทบุรีนะครับพลอยเมืองจันทร์นับวันหายาก พลอยสวย นับวันก็จะหมดไปพลอยแท้นับวันก็จะหมดไปนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ